กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออนฟรีนะครับผมนี่ฮะ Looky Tool นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะเหมือนจะเป็นเครื่องมือพิเศษหรืออะไรประมาณนี้นะกดรับเลยฮะแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับผมโอ้โหไฟล์เล็กมากไปไปดูกันก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งฮะนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะหรือถ้าใครไม่มีก็สามารถ craft ได้ตามนี้เลยฮะสูตร craft ง่ายมาก และ add-on ตัวนี้เป็น add-on ที่แบบโกงมากๆเลยฮะไปเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าไอ้สมุดอันเนี้ยมันเป็นทั้งคู่มือแล้วก็เป็นหน้ากากด้วยนะนี่ฮะมันมีความสำคัญยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะพอเรากดปุ๊บนี่ฮะเราสามารถเปิดดูคู่มือได้เห็นไหมฮะนี่ในการใช้งานสมุด Lucky ให้เราเอาสมุดเนี่ยไปวางไว้ในช่องหมวกนะครับผมแล้วมันจะเปลี่ยนเครื่องมือขึ้นมาให้เลยโดยเราไม่ต้อง craft เครื่องมือด้วยซ้ำเดี๋ยวให้ดูนะอย่างโกงเลยสังเกตดูนะตอนนี้คือผมตัวเปล่าเลยใช่ไหมฮะแล้วพอผมหยิบสมุดใส่ปุ๊บแล้วเวลาเรามองไปที่ไหนอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นไอเทมที่ใช้งานกับบล็อกนั้นๆฮะเช่นสมมุติว่าบล็อกดินเรามองไปที่บล็อกดินเห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนเป็นพลั่วฮะแล้วเราก็สามารถขุดได้เลยโกงป่ะ <laughs> คือแบบโกงมากๆฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วถ้าเราถอดสมุดออกอ่าหายไปฮะโอ้ค่าความคงทนเท่ากับว่ามันรีค่าความคงทนได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมโอ้ค่อนข้างจะโกงอยู่นะแล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูฮะนี่เห็นไหมพอมองไปที่บล็อกน้ำแข็งก็จะเปลี่ยนเป็น pickaxe นะครับผมเออแล้วเงื่อนไขมีอย่างเดียวเท่านั้นฮะห้ามให้ไอช่องเนี้ยมีของอะไรมาวางอยู่ฮะถ้าสมมติว่ามีของอะไรมาวางอยู่มันก็จะไม่ได้นะเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บแล้วก็มีโต๊ะ craft มาวางอยู่ฮะแล้วพอเราใส่นี่ไปปึ๊บเห็นไหมฮะมันจะไม่ทำงานฮะมันจะไม่เปลี่ยนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดังนั้นช่องแรกต้องว่างเสมอนะนี่ฮะโอ้โอ้โหโอ้ค่อนข้างโกงนะเนี่ยพอมองต้นไม้ปุ๊บเปลี่ยนเป็นขวานปึ๊บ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 มองใบไม้ล่ะเอ้ยมองใบไม้เปลี่ยนเป็นกรรไกรให้เลยว้าวโอ้โหดีงามมาก <laughs> ดีงามสุดๆเลยฮะแล้วถ้าเรามองวัวนี่ฮะเห็นไหมเปลี่ยนเป็นข้าวฮะสามารถเอาข้าวมาให้วัวได้เลยเจ๋งป่ะ <laughs> โอเคครับนี่เห็นไหมปึ๊บปึ๊บมองไม้ปึ๊บเปลี่ยนเป็นขวานปับปับปับนี่นี่ฮะเนี่ยสะดวกมากฮะโอ้โหยังแจ่มดีจัดแล้วพอค่าความคงทนใกล้หมดเนี่ยเอ้ยมันรีเองเลยนี่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะลดไปเรื่อยๆแล้วก็ถอดแบบนี้เอา <laughs> โอเคฮะอ่ะตามนี้นี่เห็นไหมมองน้ำก็เปลี่ยนเป็นถังฮะนี่โอเคโอ้โหแจ่มจัดอ๋อแล้วถังเฮ้ยเดี๋ยวถังยังอยู่ อ้าว บั๊กฮะ บั๊กถังหนึ่ง โอเค อ้าว บั๊กเฉยเลยเมื่อกี้นี้ อ๋อ พอเราใส่น้ำไปแล้วถังกลายเป็นถาวรฮะ ว้าว เกินไป <laughs> โอเคฮะ นี่ฮะ ให้เราเอาถังใส่น้ำไว้ ปึ๊บ อ่ะ เอาถังใส่น้ำ ปึ๊บ ถังก็กลายเป็นถาวรแล้วนะ นี่ฮะ นี่ ถอดสมุดออกถังก็ยังอยู่ด้วยนะ โอ้โห เกิน นี่ครับ โอเค นี่ขุด แตบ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 โอ้โห ขุดนานจัด นี่ มองพื้นเป็นผู้อ่ะ อู้ แจ่มจัดเลย มองรั้วล่ะ เอ้ย มองรั้วก็ยังเปลี่ยนเป็นขวานให้ฮะ โอ้โห ดีจัด นี่ฮะ เอาข้าวให้ อุ้ย แอปเปิลทอง อ้าว กินแอปเปิลฟรี เฮ้ย แบบนี้เราเลี้ยงลาไว้ก็ได้นะ <laughs> เนี่ย เอาแอปเปิลฟรีฮะ โอ้ แอปเปิลฟรี เยี่ยมไปเลย <laughs> แอปเปิลทองฟรีฮะ โอ้โห ดีจัด แล้วถ้าเรายกออกล่ะ เฮ้ย ได้เรื่อยๆด้วย โอเค แต่ถ้าถอดสมุดคิดว่าน่าจะหายนะ อ่า ใช่ฮะ ถอดสมุดหาย แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ถอดสมุด เราใส่สมุดไปตลอดกาลเลย เราก็จะมีแอปเปิลทองฟาร์มแบบนี้ฮะ ปึ๊บ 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 แล้วเราก็ใช้ได้ปกติเลย นี่เห็นไหม โอเค โอ้โห แล้วก็กินได้เรื่อยๆนะ โอ้โห เยี่ยม นี่ แล้วก็พอเปลี่ยนเป็นหมูปุ๊บ อ่า มีแครอทฮะ แล้วก็หมาป่าล่ะ อ๋อ นี่ฮะ เราสามารถเอากระดูกให้ได้นะ เออ อยู่ไกลไปนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขออ้อมก่อน นี่ฮะ กระดูก กระดูก เอากระดูกมาเองอะ โอ้ กดให้ไม่ได้ซะอย่างนั้น นี่ฮะ เปลี่ยนเป็นกรรไกรตัดขนให้ด้วยนะ อ๋อ นี่ฮะ พอเจอซอมบี้เปลี่ยนเป็นดาบ โอ้โห ดีจัด ดีนะ ดีมาก <laughs> รู้สึกแบบ ดีจัดๆเลย นี่ โอเค ใช้ได้ฮะ โอ้โห ยังแจ่ม โอเค เรามาบุกบ้านกันดีกว่า ไหนดูสิ เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเอ็งกลายเป็นพลั่วไปเฉยเลย อ๋อ ผมวางผิดช่องฮะ โอเค นี่ แล้วถ้าเป็นกระจกล่ะ โอเค ไม่ได้เปลี่ยนเป็น silk touch ให้นะ ถ้าเป็น silk touch ให้ด้วยนี่ก็น่าจะโกงฮะ แล้วถ้าเราทำฟาร์มล่ะ ได้ไหม เออ เหมือนจะทำฟาร์มไม่ได้ไง นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมองชาวบ้านแล้วได้ emerald อะ โอ้ แบบนี้ฟาร์มเลย ฟาร์มสบายนี่ฮะ เฮ้ย เอาจริงๆนะ <laughs> แอดออน นี้มันโกงไปหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เราก็ปั๊มไปนี่ฮะ เราก็ปั๊ม emerald เลย แล้วก็ trade เอ็น พี ซี ไปเลยฮะ นี่ Trade เอา emerald มา trade ของเล่นได้เลย นี่ <laughs> เกินไป โหเอ็งเกินไปมากฮะ เนี่ย แล้วเราก็ฟาร์มได้เรื่อยๆด้วยนะ <laughs> โอ้โห โอ พี จัดอะ ดู ดู เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น golem ล่ะ อย่าบอกนะได้เป็นเหล็กมาเลยอะ แป๊บหนึ่งนะ อืม อยู่ไหนอะ golem โอ้ เจอ golem แล้ว หา golem ต้องนานนะ ไหนดูดิ เอ้า golem ได้เป็นเชือกฮะ โอเค ตอนแรกผมคิดว่า golem จะได้เป็น เหล็กมาเลยก็น่าจะโกงไปนะ <laughs> เออ แต่แค่นี้มันก็โกงแบบโคตรๆแล้วอะ เออ แล้วเดี๋ยวผมสงสัยนิดนึงนะ ถ้าผมเปิด game mode แล้วเอาใยแมงมุมออกมา มา มาลองดูกัน ปึ๊บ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 อ๋อ นี่ฮะ เปลี่ยนเป็นดาบให้เลย โอ้โห เป็น add-on ที่โกงมาก <laughs> โกงสุดๆไปเลยฮะ แต่ใครชอบความโกงแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะชอบเลย <laughs> มันโกงมากอะแต่ผมชอบนะ <laughs> โกงดีฮะ โอเคผมสำหรับ แอดออน Looky Tool ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย